สวัสดีครับผม ลาบเป็ดเป็ดเทศป่ะ
เทศ
สองโล
สองร้อยแปด
สองโลแปดขีดครับเนี่ย นี่ ทำเรียบร้อยแล้วครับ กลางวันวันนี้กลางวันครับหนังหนังหนามาก
แร่
แร่ครับต้องแร่ครับ ตอนนี้ได้สูตรมาแล้วตอนไปร้อยเอ็ดเนี่ย แร่แล้วก็สับแล้วก็ไป ผัดกับน้ำมันกับกระเทียม แล้วก็พร้อมผัดพร้อมกับกลิ่นแล้วก็เอาปนกับลาบทิ้ง
ปนตะกุ้ง
สูตรนี้จะเราจะไม่คั้น คั้นน้ำมะนาวนะ หรือจะคั้นเลย คั้นน้ำมะนาว หน้าหนาวแล้ว ตอนนี้ เที่ยงห้าสิบ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ที่เที่ยงห้าสิบ โอ้หนังแดงแจ๋ หนัง เนื้อแดงแจ๋
เรียกว่าหนังดังแดงแจ๋
โอ้หนังมันเลยครับ เราต้องหาอะไรมาลอยใส่แล้ว
เคยยหนัง
อืม เดี๋ยวโอเคหนังมา ลอยนี่กัน เดี๋ยวลอยใส่หม้อครับ หนัง โอ้โหนี่ครับเนื้อเหมือนเนื้อวัวเลยโอ้ย สุดๆครับดูดิเหมือนแล่เนื้อวัวเลย อันนี้ถ้าย่างแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้แล้วกินไม่ได้แล้วมันเหนียวเหนียว
เหนียว
อืม เราต้องสับละเอียด คือถ้าเรามาทำเองป่านนี้ก็ยังไม่ไม่
เองแล้ว
ถอนขนยังไม่เสร็จตอนนี้
ขะไปนู่นในกลุ่ม
นะ
ตัวละสามสิบ
เอาไปกลุ่มเลย วันนี้ก็มีการรับจ้างถอนขน ตัวละสามสิบ
ห้าสิบก็ไม่น่าเกลียดนะ
เราไม่ต้องมานั่งโอ้ก่อไฟนะ โอ้โหเนื้อไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยได้ น่าจะได้เป็น น่าจะได้เยอะ หม้อนึงอะ ลาบแล้วเนี่ย มันหัวเขียวมาอีกแล้ว ครับ ไปดูต้ม ต้มหนังไว้หั่น จะต้มหนังไว้หั่น หนังมันจะต้อง กรุบกรุบกรุบนิดหน่อย
ก็ให้ดำหมดอะนิ้วแล้ว ลาบไง
ลาบลาบ สองโลแปดอ่ะ
เอาจะเอามาจากไหน
ไอปลา
เนี่ยบ้านเนี้ย
ปลานั่นเออปลาโหนกอ่ะมัน
อ๋อปาโน
หนังโอ้โห รับประกัน
ง่ายๆเนี่ย
จะให้ดีดูของดีอีกอย่างหนึ่งครับพานฟอนไปดักตะข่ายมาแล้ว ปูนา ปูนานะครับนี่ อืมเป็นครับนี่ที่เขาไปดอง น้ำปลาแล้วก็ ปีมะกรูดนะ นะครับ แต่วันนี้เรา ไม่ได้กินอันนี้ อ่าดู อันนี้ต้ม กระดูกเป็ดครับ โอ้โหกำลังเดือด ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ มันจะต้มให้เปื่อยๆครับ มันถึงจะ สุดยอด เดี๋ยวไปเก็บใบหม่อนมาใส่ก่อนครับ ใบหม่อนจะได้อร่อยๆเอาละคนคนคน
บอกนะบอกเลย
โอ้ดีครับ
ผัดเลยป่ะนะ
นี่ครับลาบเป็ดนะ
จาน
ครับ
ผัดเลยป่ะนะ
อะไร จะผัดเลยมันมีนี่อยู่นะเยอะนะเนี่ย ผัดใส่ได้ผัด หน่อไม้ดองไงผัดเลยก็ได้ โอ้โห นี่ครับ นี่ อืมพร้อมกินครับผม พร้อมกินครับอันนี้ บ้านพานพรครับโอ้โหดูหนังนี่ หนังนี่เห็นไหมหนังเนี่ย สุดยอดมากครับนี่หนังมันมาก
ปรุงไว้ด้วยนะปรุงมาเลยนะ
นี่ โอเคครับ นี่ครับ พร้อมกินครับ นะครับลาบเป็ดเสร็จแล้วครับ ลงจานเรียบร้อยนะครับต้มเป็ด เกาเหลาครับ แล้วก็นี่ สุดยอดของ อ่าอีโนยัง ต้องเรียกพี่นะ
มีผักสวนครัวรั้วกินได้
ครับตูดหมูตูดหมาครับ
ยังไม่ทันไรเลยแล้ว กินไปใบเดียว
ไง ลงไปยอดเดียว
ถั่วปีครับ
สองเลยแล้ว
แล้วก็ชะพูครับโอ้โหแล้วก็อันนี้เนี่ย บางคนคิดบางคนไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเนี่ย อันนี้คือมะตูมแขกนะครับ
มาไง
มะตูมแขก กับลาบทุกชนิด นะครับเนี่ยมะตูมแขกนะ สุดยอดมากนะครับลาบทุกชนิด จะรสชาติฝาดฝาดเปรี้ยวๆนะครับเหมาะกับลาบ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคู่กันเลย
อันนี้
ลาบเป็ด อันนี้เหมาะกับทุกอย่างนะครับที่จะกินนะครับอ่า
โดยเฉพาะลาบเป็ด
นะครับวันนี้ พานพร
ครับสวัสดีครับ
ทำเอง เนี่ยทำพานพรทำเองนะครับวันนี้ สุดยอดสองโลแปดนะครับแต่หวยไหมครับหวยหวย
หวย โดนแดก
เป็น เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะ
หกหนึ่งก็แปด
เอาอีกแล้วเอ่อไม่ต้องมาตีหวยตอนตอนออกนะครับ
เฮ้เข้า พูดถึงงวดที่แล้วนี่
โอ้ยพอเหอะ
ยังนึกเสียงได้เสียดาย
โอ้ยช่างช่างกล้าเสียดาย
ไปไหนครับนะ
มาไงครับ
ทำไมหน้าทำหน้าตาเศร้าๆ
อ้าย
มา
เศร้าที่ไหนหลายพร
แก
ดูหน้ายังไงเศร้า
ดูหน้าไอ้ป๋า
อืม
เออแห้งดิ
เอา
บางอะ
เอาชิบหาย
มาถึงก็ทำหน้าเศร้า
อะไรครับ
อืม
จะเล่าความเท็จนะ
โอ้โหหนูเล่าความจริงหมดแหละ
ความจริงใช่ไหม
หนูมีเรื่องเท็จเขาแล้วแล้วทำไมเพลงไม่เปิดเนี่ยอ๋อ
ใช่ปะล่ะ
กำลัง
ฮะ
ไล่ไล่สด
ใช่
อืม
ถูกไหมซื้อมาเนี่ย
ถูกใจไหมงั้น
ไม่ถูกก็ไปซื้อเอาอีก
เอ้า มีแขกไม่ได้เชิญ
ฮะ
แขกไม่ได้เชิญ
ไหน
บินนู่นนะ
มา
อืม
ล้างตีนล้างเตือนมาเยอะ
ฝูงบินต่ำ อืม
เอากระเจี๊ยบแอมเปล่า
ใครยังไม่เคยลองเลยนะ
ฮะ
อืมรู้แล้ว
เอากระเจี๊ยบแอมไหม
เนี่ย เผลอเลยซะแล้ว
ไม่น่าเข้าไปแดง ครับอย่างนี้ก่อนเนี่ย อืมปลาเนี่ยเองเลย
เผลอ
บอกเคย
เลอตามหลังเลยอ่ะ
เผลอเลยซะแล้ว
บอกเคยกินแต่ยอดอ่อน
อ๋อ
อ่ะหลองเนี่ย
วันนี้ครับกินสไปครับ
ดูเดือนกกแล้ว
เทียมมาไปยังอ่ะ
ยัง
จาน
ยังครับยัง
โคนป่ะ
ฮะ
โคนป่ะ
สปาร์ตโคนตรงไหนล่ะพ่อ
ลูกสี่ครับไม่โทษครับลูกสี่
เอา
โคนนะที่เนี่ยแกะมาแล้วเหลือกีบเดียวเลย
<laughs> ถั่วปีพันพรครับ อร่อยมาก
ธรรมชาติ
เหลือจาก
แล้วก็มี
เหลือจากเพียงไง
ใบหม่อนครับ แบบ ธรรมชาติลงโทษครับเพราะว่าเพี้ยเต็มเลยมันจะเอาใส่ต้มเป็ด อืมไม่น่า อืม ผ่าน
สุด
นี่ครับเจ้าของเป็ดครับคนที่ สองโลแปดสองร้อยอืมผมเนี่ย
สุดสุดสุด
ช่างไหมอะ
ผมนี่รีบรีบสั่งปีใหม่ก่อนเลยครับก็กลัวมาก่อน
ช่างไหนอะ
มันไม่ได้ย่าง
ของเราละร้าน
จับข้าวๆไก่ จับข้าวน้ำหนักอะ
หุงไว้ด้วย
ไม่ผิดแต่
ไง
มือหนูไปเท่าไหร่แล้ว
สองโลแปด อะไรนะ
หนูกะไปสามโล ติดมือหนูไปไม่เท่าไหร่แล้ว
เผื่ออ๋อที่เหลือกระแต
อืม
ครับครับ
ผัดเลยป่ะเนี่ย
การผัดแล้ว
ผ่านเลยผ่านเลยพี่
เดี๋ยวพี่พี่กินข้าว
ตัวอะไร
นะ
ตัวอะไร
ก็ล่อ
อืม
ไม่ดักที่เขาดัก
ซื้อเขา เขาแหละให้
ไอ้ที่มันมันมันไม่กินอ่ะเราก็แต่
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับคนทำ
หืม
อ๋อ
มีตัวไอ้บ่งนะที่มันกินไม่ค่อยได้มันจะมี
อืมใช่ไอ้บง
มันจะมีมันจะมี
แถวนี้เป็นกระรอกกระแตเยอะครับแล้วก็ โอ้เยอะมาก เล็กใหญ่ครับ
แต่มันจะมีหน้าหน้าแล้วก็ลอกอ่ะมีเดือนเดือนมัน
อืม บางเดือนก็ไม่มีครับ
ครับ
วันนี้ วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับหกเจ็ดนะครับงวดรองสุดท้ายก่อนที่จะถึงสิ้นปีนะครับ
วันนี้เป็นวันหวยแดก
เอ้ยหวยออก
เนาะ
ครับ วันหวยออกนะครับกองสลาก ไม่ปาณีใครในนี้เลยครับ ทุกคน
แดกไม่ปานนี้ใคร
ทุกคนสมหวังหมดครับวันนี้ ผมจะลองนี่ครับนี่อ่ะ กับลูกโดดนี่นะ ลูกโดดตรงเสาไฟฟ้านะ
โดดใช่ไหม
ครับ ผมยังไม่เคยลองเลยว่ามันเผ็ดแค่ไหนนะ ดูปึ๊บนี่ครับใส่ในปั๊บนะ
นี่
นี่ครับ ดูใกล้เลยครับเนี่ย
นะใบต้นของต้นไม้
อืม
คว้ามา
นี่ครับ
ไม่เก็บยอดสะเดาให้อาจารย์นั่นน่ะ
บาดนะ
นั่นน่ะ
ตอนนี้มาผักมาเป็นส่วนเลยครับ ริมรั้วหมดแล้วลาบ
อืม
ใบชะพูด้วย
เออ อืมพริก
โดดโดดไปแล้ว
ของแห้ง
ตามด้วยผักชีใบยาว
ไอ้ปู นะ ผักชี ไปเรื่อย
ตามด้วยมะนาว
นะอ๋อไม่เอา สุดยอดมาก นี่คือ
แต่แจ่มนี่
ผักพื้นบ้านนะครับเนี่ย อ่ะอันนี้เนี่ย
ช่วยแจ่มปด
นี่ครับ อ่า
ไทยติดผมนะ
ตุ่มตุ่นหมา ที่อยู่ตามข้างทางนะ จะหอมหอม แล้วก็ โอ้เพชรเนี่ย
เปิดเลยไง
โอ้
พริกเผ็ดพริกจริงๆนะ
โอ้จริง โอ้โหเนี่ย นะ
พริกจริงพริกจริง
เฮ้ย
เห็ดอะไร
โอ้โหขอบคุณพี่แดงครับนี่สะเดามานะครับ
ชำแหละชำแหละก่อนนะ
ๆอืม
ถ้าเดา
เนี่ย
พริกพริกเอ่อขี้หนูนะครับที่อยู่ข้าง
ตรงต้นเสาไฟนี่แน่
เสาไฟอ่ะสูงๆอ่ะ
อ่ะ
อืมอืมนะ
เผ็ดจริงๆ
เอาลองดู
อือหือ
อืม
อ๋อแบ่งมั้งนะ
อืม
อือหือ
ช่วยข้าวเหนียวไหม
ฮะ
อันนี้คือผมกินปกติ
กินเรื่อยๆผมกลับเยอะกลับเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอิ่ม
ปกติอยู่แล้วครับไม่ไม่ใช่ว่ากินจนหน้ากล้องนะ
แล้วก็มันก็จะเมา
จะมาทำเมาไง
อืมเยอะมาก
เพราะว่ามันจะไปดองกันเป็นแป้งข้าวหมาก
อ๋อ เขาบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้วจะเมาอ่ะ
ทีนี้ ทีนี้
แต่กินเหล้าไม่เมาแต่กินข้าวเหนียวเมา
ไม่เมา <laughs>
อ่า ตุ่มตุ่มหมา สะเดา ตุงแขกนะครับแล้วก็ ใบยะพูนะ เป็นผักที่เกิด ในบ้านแล้วนะครับ
ยอดยังจำไม่ได้ยอด
อันนี้คือ อ่าผักติ้ว ผักติ้วครับเนี่ย ท่านเคยได้ยินคำว่า ป่าติ้วอำเภอป่าติ้วจังหวัด ยโสธรอันนี้ครับ ใส่ต้มยำนะพี่นะยอดแข็งแดงนะ
อ๋อ
ต้มยำนะครับเนี่ย อืม ออกเปรี้ยว อำเภอป่าติ้วก็คือมาจากต้นติ้วเนี่ย
อ๋อ
เปรี้ยวเหมือนกับ เหมือนกับต้นชะมวง ต้นชะมวง ช่อชะมวงอ่ะ เอาเปรี้ยว หรือว่าชะมวงวะ
ไม่รู้ไม่รู้ ชั่วโมง
คือคือบางที อ่า อยู่ต่างถิ่นเรียกต่างกันนะครับแต่ผมว่า เฮ้ยเขาจะ ผมว่าเมื่อกี้
ลูกน้องอาจารย์
ผมว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น
ชั่วโมงชั่วโมงไม่รู้
ชะมวงครับชะมวงนี่โอ้โหเออโอ้โหพี่
ใช่ไหม
ชะมวงครับ ชะมวง ใบชะมวง อันนี้ จะต้มกับขาหมู สามชั้นนะ สุดยอดมาก แต่ผมผมก็ไม่แน่ใจว่าอีสานเรียกผักติ้วป่ะนะ ใครรู้ก็บอกด้วย ชะมวงครับชะมวง นะ
ผมเมื่อยแขนนะ
<laughs>
อืมใช่
ได้ปะ
ผักติ้วหรือว่าชะมวงนะไม่รู้เหมือนกัน ครับเนี่ย ขอบคุณพานพรนะครับที่ได้กล้ามาเยือน เนี่ย
บิ๊ก
อืม
อะไรเนาะผมก็ไม่รู้เพราะผมก็เด็ด เขาปลูกไว้ผมก็เก็บมาเก็บมา
มาที่หลัง
อ้าวเก็บอยู่ข้างเป็นป่าข้างทางแล้วเก็บมาเลยเหรอ
ไปไป
โหดีนะไม่เก็บพวกใบอะไรไม่รู้มา
ยัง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 
เขาปลูกเขาปลูกเป็นสวนสวนแล้วก็เลยเก็บมา
อันนี้อ่า
เหมือนเหมือน เหมือนบ้านตะรวยเขาปลูกอะไรข้างที่สันที่ต้น
น้ำไอ
เขาเรียกผักอะไรวะเนาะ
เก๊เก๊กฮวยขาวนะครับ
เมื่อกี้เขาลากว่าอร่อยแล้วแหละ
จาก
อืม
ไอ้ ต้นสีใบสี แดงแดงจอกแดงแดงอะ ตรงประป่าทางไปตะลุกดูอยู่ขวามือ บ้านพี่ใหญ่หลงนะ
ใบสีแดง
ผัก
ผักอะไรนะ
ที่กินข้าวลาบอ่ะไอ้
ป่าป่าที่มีสวนองุ่นอยู่อะ
ที่กินก็ซกเล็กอะ
เนี่ยเจ้าของเจ้าของก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ติ้ว
ไม่ใช่
เจ้าของก็บอกมาเนี่ย
อะไรไม่รู้หนูลืมชื่อ
ผักติ้วป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชะมวง
ยอดติ้วเหรอไ
ไม่ใช่
ยอดติ้วอ่ะ
ม่ใช่
ที่มีสวนองุ่นที่เปิด
อ๋อเป็น
บ่อตกปลาน่ะ
อืม
ข้างทางเลยเห็นไหม
ต้นไม่โตใช่ไหม
ยอด
มีตัวรักส้มส้มหัวอืม
เขาเก็บขายส่งในกลุ่ม
ใบยาวๆ
อืม
กินกับ
กำละสิบบาท
กินกับ ซกเล็กซอยจุ
ผักติ้วผักติ้ว
ผักติ้วไง
ผักติ้ว
ทางนั้นก็ดีก็ไม่ใช่ผักติ้ว
ผักติ้วอ่ะถ้าอันนี้คือชะมวง
มันมีที่ต้นตามต้นไม้ที่แบบแบบเปรี้ยวๆอ่อนๆนะเนี่ยต้นไหนนะ ก่อนบ้านพี่เปรี้ยว
เป็นเป็นเถาป่ะ
เป็นต้นมันมันเป็นเหมือนกระฝาก
นี่ว่าอะไรมันดังวะ
เป็นเถาเหรอ
เป็นต้นเนี่ยมันเกาะเหมือนกระฝากอ่ะเป็นต้น
เมื่อก่อนที่เป็นเด็กจะมีจะมีเป็นเถาอะแล้วมันเปรี้ยวๆไปเปรี้ยวๆอะมีฝักยาวๆด้วย อืม
คืออะไร ฮะ
ที่
ที่อาจารย์โดดไปสองลูกแล้ว
อืม
กินระวังนุ่มโดดนะ
หลังนกเปล่าเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมใช่
ลูกกระทกโลกเลย
ใช่ปะ
ไม่ใช่ละไม่
เอาละครับเดี๋ยว ขออนุญาต จบคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดี